เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เราก็มาพบกันอีก ตามสไตล์ ของเรืองชัย ไร้สาระธรรม <laughs> ก็คุยกันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปเคร่งเครียดมัน โลกวุ่นวาย เดือดร้อนทุกวันนี้ก็เพราะว่า คนมันเคร่งเครียด นะ คนมันเคร่งเครียด ด้วยเหตุและปัจจัยหลายต่อหลายอย่าง จารณัยไม่ ไม่ไม่ถูก เพราะแต่ละคนก็ เคร่งเครียดต่างกัน บางคนนี่เครียดอยากจะมีลูกเงี้ยนะ <laughs> ทำยังไงไม่มีลูก ก็เขาได้สักที อยากจะมีลูก อันนี้ก็เครียดอย่างหนึ่ง บางคนเครียด โอ้ย เงินจะส่งรถยังไม่มีเลย ทำไงเนี่ย นะ อืม นี่ก็เครียดอีกอย่างหนึ่ง บางคนเครียด โอ้ย ซื้อหวยไม่ถูกเลย <laughs> อย่างเงี้ยนะ งวดตะกี้นี่ก็เอาอีกแล้วนะ อืม ความเครียดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อืม ฉะนั้นมันเลยเป็น พาให้เป็นความวุ่นวาย ไอ้ที่รบรบกันโครมโครมอยู่นั่นก็ วุ่นวายเพราะ อยากจะแผ่อำนาจ อยากจะเสริมอำนาจของตัวเอง อืม นั่นก็เครียดไปอีกอย่างหนึ่งนะ <laughs> เครียดแบบนั้นไม่เครียดเฉพาะ ผู้นำ พาให้ลูกน้องเครียดไปด้วย <laughs> ต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารอย่างเงี้ยนะ ต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นนักรบอย่างเงี้ย อืม พาให้คนอื่นเครียดไปด้วย แต่คราวนี้เราก็อย่าไปเครียดมันสินะ หรือเครียดก็เครียดตัวคนเดียว อย่าไปเผื่อแผ่ก็คนอื่นก็เครียดด้วย <laughs> อย่างเช่นเครียดอยากมีลูกนี่ ไปปรึกษาใครคงไม่ได้หรอกมั้ง ต้องไปหาหมอ ว่าทำไมตัวเองไม่มีลูก เกิดจากฝ่ายหญิงหรือเกิดจากฝ่ายชาย ไปหาดู ไปหาดูต้นตอเอา หรือเกิดจากกรรมของเรา มันก็เป็นกรรมอีกอย่างหนึ่งนะ คนที่ไม่มีลูกเนี่ย หลายๆอย่างก็ไม่พ้นกรรมหรอก อย่างไรเสีย กรรมก็เป็นตัวกำหนด เราไม่ได้กำหนด ชีวิตของเราเองได้นะ กรรมที่เราทำไว้แต่ปางก่อนนั่นแหละ เป็นตัวกำหนด ที่เขาบอกว่าพรหมลิขิตพรหมลิขิตนะไม่ใช่หรอก เรานี่แหละ ลิขิตมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติ ว่าเราจะเป็นอะไรจะรับกรรมอะไร สร้างเหตุมาแล้วทั้งนั้น อย่างบางคนเนี่ย ทำไมถึงต้องเป็นหมอทำไมรักอาชีพหมอ เพราะเขาเคยทำ อาชีพนั้นมานานแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติ มาชาติปัจจุบันนี้เขาก็ต้องเป็นหมอ อย่างอาตมานี่ทำไมต้องมาเป็นพระ อาตมาไม่อยากจะค้นหาอดีตของตัวเองหรอกแต่ว่า ก็คงไม่พ้นสิ่งที่เคยทำไว้แต่ปางก่อน ต้องเคยบวช ต้องเคยบำเพ็ญเพียรมา ก็ลองคิดดูสิปัจจุบันเนี่ยพระในประเทศไทยเนี่ยมีตั้ง สามแสนแล้วมั้ง อาตมาไม่ได้ดู ตัวเลขจำนวนเต็มๆนะ เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรของคนประเทศไทยเนี่ย นิดเดียวเองนะ เมื่อเทียบกันแล้วอ่ะ ทำไมล่ะ ธรรมะเป็นของดีศาสนาเป็นของดี การบำเพ็ญเพียรเป็นของดี แต่ทำไมคนไม่บวชกันน่ะ เออเห็นไหม ทำไมคนไม่บวชกัน ทั้งๆที่อุ้ยอยากบวชเหลือเกินอยากบวชเหลือเกินแต่บวชไม่ได้ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่า เขาไม่เคยทำมาก่อนเลย เขาไม่เคยบำเพ็ญเพียรไม่เคยบวชมาก่อนเลย ถึงบวชได้ก็บวชอยู่ได้ไม่นาน บวชตามประเพณี บวชตามประเพณีเพื่อ ทดแทนพระคุณบุญคุณของบิดามารดา เนี่ย ใช่ไหม คราวนี้หายสงสัยหรือหายสงสัยหรือยัง ว่าทำไมเราบวชไม่ได้ ทำไมอาตมาต้องมาบวช เออ ไม่สงสัยแล้วอาตมานะ เพราะก็เคยพยายามนะพยายาม ไม่ได้นิดไม่ได้นึกถึงผ้าเหลืองเลยตั้งแต่สึกจากเณรน่ะ ไม่เคยนึกถึงผ้าเหลืองไม่เคยนึกถึงผ้ากาสาวพัสเลย แต่จับพลัดจับผลูก็บวชจนได้บวชแล้วอยู่ได้อีกด้วยนะ <laughs> <laughs> เป็นเพราะว่า เราลิขิตตัวเราเองมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติ วันนี้ก็คงจะพอเท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนด้วยกันทุกคนทุกท่าน เทินเจริญพร